วัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาหาเขี่ยเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเขี่ยเห็ดนี่ล่ะ พี่น้องรู้จักบ่เห็ดหยัง หมู่เจ้าบ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยัง งาม โอ้ ดอกนี่สมบูรณ์คักพี่น้อง เห็ด บ้านยายปิ๊กเอิ้นเห็ดยอ เห็ดยอ เอาไปผัดแซ่บพี่น้องนะ นี่ดอกมา มา นี่ ผัดแซ่บ นี่แหละต้องเขี่ยด้วยจ้ะ ดอกเขาน้อยๆ มันก็จะอยู่จังซี้ หาเห็ดอันนี้ต้องเขี่ย มันพาเขี่ย มันพาเขี่ยนำเหง้า เอาไปผัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปผัดแซ่บ เดี๋ยว เห็นมัน นี่พี่น้องนะ เต็มอยู่ เห็นปะ เขาอยู่เป็นหมู่ อยู่เป็นหมู่พุ้นน่ะ น้องเด้อ เดี๋ยวยายสิเอาออกให้มึงพี่น้อง เด้อ เขาอยู่เป็นหมู่นะ เด้อ นี่ เห็นปะ ตอนสวนพี่น้อง เด้อ เดี๋ยว เอาออกทีละ เอาใบไม้ออกทีละอัน มา เนี่ย เออ เขาเฒ่าแล้วไปนี่ แต่ว่าดอกเห็ดพวกนี้เขาเฒ่ายาก เพราะว่าเขาดอกเขาสิแน่นๆ ดอกเขาจะแน่นๆ นั่นบ่เฒ่าง่ายไหม แข็งๆ จ้ะ เขาจะเป็นดอกแข็งๆ คล้ายๆ คล้ายๆ เห็ดฟางเด้อ ทุกคน บ้านพี่น้องกินบ่จ้ะ บ้านไผกินแน่ กินคือกันกับบ้านกับยายปิ๊กบ่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้ะ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยเด้อ บ้านใครกินบ้าง มา ดอกน้อยๆ เด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาผัดแซ่บ ผัดใส่กันกับหอม ต้นหอมไหม ผัดเหมือนกันกับ ผัดคือกันกับไอ้เห็ดฟางเลยพี่น้องจ้ะ นี่แหละ อร่อยมากเลยเด้อจ้ะ นะ เขาจะเป็นยางจักหน่อยจ้ะ เวลาเขาเด็ดแล้วเขาจะเป็นยางจักหน่อย หมดไป เขาจะอยู่เป็นหมู่ดอกเห็ดอันนี้ แสดงว่าหมดแล้ว แต่หมู่หนึ่งก็ได้บ่หลาย เขาจะเป็นอ้อมอุ้มอยู่เด้ ได้ส่ำนี้พี่น้อง มา จะเอาไปผัด เดี๋ยวยายปิ๊กจะเอาไปผัดแล้วจะกินให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย เราจะเอาไปผัดแล้วจะกินให้ดูว่า เขาจะทำให้กิน ทำให้ดูแล้วจะรู้ว่าจะน่ากินแค่ไหนไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูเหง้านี่บ้าง เขาจะอยู่นำเหง้าต้นไม้เด้อพี่น้องนะ นี่เขาจะอยู่เป็นอุ่มเป็นอุ่มจังซี้ แล้วดอกเขานี่น้อยเด้พี่น้อง ดอกเขาเล็กๆ เอง นี่ เห็นบ่ล่ะ ยายปริกบ่ได้เบิ่งกล้องเด้อ เบิ่งตั้งแต่เก็บแต่เห็ด บ่เบิ่งกล้อง <laughs> กล้องอะเหลียวบ่เห็น นี่เขาจะเป็นจุ่มจังซี่ละ นี่แหละ เขาจะเป็นจุ่มจังซี่พี่น้องนะ นี่แหละ เขาอยู่แบบนี้แหละ เห็ดเนี้ย เห็ดยอ บ้านเพื่อนๆ เอิ้นเห็ดหยังจ้ะ นี่เห็นปะ ดูดอกเล็กๆ เขาดิ นี่ <laughs> ตั้งดอกน้อยๆ เขาเนี่ย <laughs> โอ้ย ดอกน้อยดอกนิด เห็นบ่ พี่หม่องหนึ่งพี่น้อง เขาอยู่ในอุ้มเหง้าไม้เด้อพุ้นน่ะ นี่ ไม่ออก เห็นบ่ นี่เขาจะอยู่นำอุ้มเหง้าไม้นี่ เดี๋ยวจะเก็บ เห็นบ่ เออ เดี๋ยวจะเอาไปผัด ผัดให้เบิ่ง ให้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเขาอร่อยเหมือนเห็ดฟาง เอ้ย เหมือนเห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้อง เอาไปใส่แกงต้มข่าไก่กะแซ่บพี่น้อง ยายปริกเคยเฮ็ดแล้วเด้อ ต้มข่าไก่ไหม เหมือนกันกับเห็ดนางฟ้าเลยเด้อทุกคน รสชาติของเขาอะ เขาเอิ้นหยังล่ะ เว้าภาษาอังกฤษนะ texture texture เพิ่นน่ะ <laughs> อยากเว้าภาษาปากีสเด้อ <laughs> โอ้ นี่ได้อุ้มหนึ่งนี่ ได้ซ้ำนี่พี่น้อง หาต่อค่ะ บางคนเขาเจ้าก็บ่กินเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายปริกเคยกินแซ่บ คล้ายๆ กับเห็ดจูบบ่วงเด้อ เห็ดอันนี้ เห็ดยอ เห็ดยอ แต่ว่าบ้านอื่น บางพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกันนะคะทุกคน บ่ เขาอยู่ใน นี่ถ้าดอกนี่เขาเริ่มแก่แล้วเด้ ถ้าดอกอ่อนๆ ยิ่งแซ่บเด้อจ้ะ ถ้าดอกแก่ เห็ดทุกอย่างแหละ ถ้าดอกแก่แล้วกลิ่นเขาจะแฮงเนาะ กลิ่นเขาจะแรงขึ้นเนาะ เอ้า เอ้า ไม่ใช่ละดอกนึงนะ <laughs> เสียซ้ำ อยู่ในใต้ใบตอง